อากาศหนาวๆ บ่เฮ็ดหยัง กินอย่างเดียว ค่ะลูก ขนม
ขนมสามเหลี่ยมปะ
ใช่
กินกับอะไร กินกับซอส
ใช่
กินด้วย อ๋อ ถ่ายคลิปเหรอ
อร่อยไหมคุณ
อร่อยจริงนะ
จิ้มซอสอร่อย
กินด้วยได้ปะ
กินด้วย จิ้มซอสเยิ้มๆ
เดี๋ยวดิ
อร่อยนะ <laughs> อากาศหนาวเย็นไปไสบ่ได้กินอย่างเดียว
ไม่ มันไม่เอาตรงหัวหอมอะไร
ใช่
ไม่เข้ากัน
แย่งกันกินอร่อยนะ
จะหมดแล้วเนี่ย
ซื้อใหม่ ไปกบ พรุ่งนี้ซื้อใหม่ เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
ไม่รู้ จำไม่ได้
ของเม็กซิโกอะ เม็กซิกัน
จิ้มแบบตักอะแม่
ขนมเม็กซิกัน อร่อย ยิ่งกินยิ่งมัน คล้ายๆ ซอสมะเขือเทศ แต่ไม่ใช่ เขาซอสมะเขือเทศเลยนะ <laughs> แต่ซอสหยังบ่แซ่บ
กินเศษแล้วเนี่ย แล้วไม่กิน ทำไมมันกระเด้ง
เออ
ทำไม
ฮะ
ทำไมมันกระเด้ง ทำไมมันกระเด้ง
ต่อด้วยไวท์ช็อกโกแลต เคลือบโคโคนัท มะพร้าว อร่อยมาก ชอบมาก ช็อกโกแลตอันนี้ ละมุนเหรอ ชิ้นหนึ่งไม่พอ ต่อด้วยชิ้นที่สอง ละมุนมาก <laughs> ไปแล้วจ้า